ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
สำหรับกิจกรรมดีๆจากวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ที่รายการ FanClubChannel3 มาตีตั๋วทัวร์กองกันในวันนี้ก็คือกิจกรรมครอบครัวสิ่งแวดล้อมที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะ ซึ่งครั้งนี้ได้ 2 นักแสดงจากทางช่อง 3 อย่างมิเชลเบอร์แมนและตุลภากรรวมถึงผู้ประกาศข่าวและทีมงานมาร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่สวนการเรียนรู้สุขภาวะสสส เพื่อเป็นการเน้นย้ำให้ทุกคนในสังคมได้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของมนุษย์นั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์กันมากๆค่ะ เพราะนอกจากสาวมิเชลและหนุ่มตุลเขาจะทำกิจกรรมเวิร์กช็อปปลูกผักปลอดสารพิษ และก็เรียนรู้ถึงเทคนิคการปลูกต้นไม้ที่สามารถนำกลับมาปฏิบัติเองได้ที่บ้าน ก็ยังมีวิทยากรพิเศษมาร่วมทำเมนูสลัดเพื่อสุขภาพกันด้วยนะ เรียกว่ามางานนี้ได้ความรู้ดีๆกลับบ้านกันไปเพียบเลยทีเดียว แล้วครั้งหน้ารายการ FanClubChannel3 ของเราจะพาไปตีตั๋วทัวร์กองที่ไหนกันอีก แฟนๆห้ามพลาดกันเลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์